เดี๋ยวใจเย็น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  คันแซบก็บอกว่าแซบได้เออคันแซบก็บอกว่าแซบ แล้วเดี๋ยวสิให้ มันสิกัดขากูมาเนี่ย <laughs> อ้าว อืม แซบอยู่บ่ เออ
แซ่บบอกว่าแซ่บ
เออคันแซบก็บอกว่าแซบ คันมึงบอกว่าแซบได้ปุ๊บเนี่ยมืออื่นสิไปออกโหนกระแสเลย อ่ามันธรรมดาได้ อืม หันก่อนกู เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาอะไรอีกอ่ะ มันเหลือใหม่เนี่ยไม่เอาไหนอ่ะ มึงไม่ให้กูกินเลยหมดเลยเนี่ยไหนเดี๋ยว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 มึงจะโดดมามัน กัดขากูอีกห้าม เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกกัน
วิ่งไล่คนเด็ก มันนิสัยไม่ดี
อ๋อ
มันไม่เหมือน
ให้กินได้แต่ว่า
ดูหางมันจุกตูดกันไม่แน่
อืม
แต่ว่ามื้ออื่นนั่นเอา
ไปเลยไม่ต้องมาเลย
เข้าใจอยู่บ่ให้กินได้แต่ว่ามื้ออื่น
นั่งนั่งละนั่งเออ
มื้ออื่นเอาเงินมามาจ่ายเขาเจ้าได้
เออเอออุ้ยมา
เออ
นั่งคอยคอย
ใจ
โอ้
คอย
ยเห็นบ่น่าโอ้ยน่าจะมันเป็นคนมีบุญ
ฮะ
ผมมักมันแฮงแบบ
คอยคอยคอยที่ลูกนั่งนั่งค่อยๆ
อืมอืม
กินต้องบอกให้มันกินเรียบร้อย
มันไปอาบน้ำมา
มันไปอาบน้ำมันไปแช่น้ำมันร้อนมันโหจักได้หมาบ่
อืม อืมเนี่ยมันเอี่ยมมันเอี่ยมขนาดมันมันเอี่ยมมาเลยมันเนี่ยอืม
บ่มันน่ะ มีแต่คนหักมันเนาะ
บ่
อยู่ในบ้าน
อืม
ยายที่เอาเขามาแจกหมาดีๆก็ว่า
บ่อืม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 
แล้วแต่โอกาสแล้วแต่มันอยากออกมาก็มา มันหูจะควบมันยังหมาหนาแดง
อืม โอเคครับอืม แซ่บบ่ อืม หมดแล้วนะโบเบโบเบ